กรี๊ดแพทตี้โชว์หวานวันเกิดพี่แดนครบ สามสิบแปด ปี นึกว่าขอแต่งงานแล้ว ขยันปล่อยโมเมนต์หวานๆออกมาให้เหล่า เอฟ ซี ได้ฟินจิกหมอนกันอีกแล้วสำหรับคู่รัก นักแสดงสาวแพทตี้ อังศุมาลิน กับหวานใจนักร้องหนุ่มแดนวรเวชที่ตอนนี้คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววลั่นระฆังวิวาห์ล่าสุดก็ทำเอามดไต่ท่วม ไอ จี อีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า เป็นวันคล้ายวันเกิด ครบ สามสิบแปด ปีของหนุ่มแดน งานนี้สาวแพทตี้ก็ได้ให้ของขวัญหนุ่มแดน ก่อนใครพร้อมแคปชั่นขิงคนทั้งโลกว่า ของขวัญวันเกิดที่ Limited Edition ที่สุด ก็คือกอดจากหนูนี่แหละค่ะ เอาไปเลย แอดแดนวรเวชท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ด้วยความยินดี ปนความอิจฉาในใจเบาๆ แถมหลายคนแอบเข้าใจผิด คิดว่าขอแต่งงานกันอีกคู่ซะอีก ทั้งนี้คู่รักแดนแพทตี้ยังจูงมือกันไปทำบุญปล่อยปลากันอย่างอบอุ่นเรียบง่าย